ท่านนายกคะท่านนายกได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ผมไม่ได้อะไรอ่ะแต่ต้องถามประเทศชาติได้อะไร ผมทำมาทุกวันก็เพื่อตรงนั้นแหละประเทศชาติและประชาชนเห็นไหม ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ วันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไปต้องดำเนินการนะ
คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่
นับได้ว่าช่วงนี้เป็นกระแสอย่างมากจากกรณีชาวโซเชียลออกมาอัดคลิปบ่นคิดถึงลุงตู่กันเป็นแถว และตอนนี้ก็มีเพลงที่กำลังเป็นไวรัลฮิตกับเพลงที่มีชื่อว่าคิดถึงลุงตู่ ขณะที่หนุ่มฟ้าครามก็เพิ่งจะพาไปฟังเพลงนี้กันมา ต้องบอกว่าถูกใจชาวโซเชียล cover เพลงคิดถึงลุงตู่กันถล่มทลาย
คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่
ล่าสุดโซเชียลพาไปย้อนดูคำพูดของลุงตู่ในวันที่ต้องลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ลุงตู่ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้กินใจสุดๆ หลังจากถูกนักข่าวถามว่าได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้าง
ท่านนายกคะท่านนายกได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ผมไม่ได้อะไรอ่ะแต่ต้องถามประเทศชาติได้อะไร ผมทำมาทุกวันก็เพื่อตรงนั้นแหละประเทศชาติและประชาชนเห็นไหม ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ วันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไปต้องดำเนินการนะ
คาดว่าอนาคตท่านจะมีงานที่ใหญ่กว่านี้ต่างๆใช่
ยังไม่รู้เลยไม่ทราบทั้งสิ้นน่ะนะเพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา ไม่ได้มียศอย่างอะไร เจ้ายศเจ้าอย่างเกียรติยศอะไรต่าง ผมก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละ นะผมก็ก็ ตั้งใจมาตลอดเก้าปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุดแต่ผมก็เป็นประชาชนพลเมืองไทยคนหนึ่งธรรมดาไม่ได้มีอะไรสิทธิพิเศษอะไร นะต้องมาเคารพ ยกย่องผมไม่ต้องอะนะ
นายกมีอะไรที่คิดว่าถ้าย้อนมองย้อนกลับไปแล้วอยากจะทำใหม่
ไม่ไม่ไม่มันถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ต้องย้อนกลับไปแล้วเพราะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็ระมัดระวัง ในการเดินหน้าว่าจะต้องไม่มีอันตรายนะเขาไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะผมต้องรักษา ในส่วนของทุกคนด้วยที่ร่วมทำงานกับผมมาให้เขาปลอดภัย นะไม่มีอันตรายต่างๆเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันมาวันนี้ก็ขอบคุณท่านครม.ทั้งหมดทุกคนข้าราชการทุกคน นะซึ่งก็ช่วยผมในการทำงานมาโดยตลอดด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเพราะเราทำตามกฎหมายและระเบียบทุกประการที่มีอยู่นะ
ที่ผ่านมาท่านนายกรู้สึกว่าประทับใจเรื่องใดบ้าง
ประทับใจก็คือในส่วนของ เออ ก็คงพูดในภาพรวมมากกว่ามั้งภาพรวมเนี่ย ว่าเออเราก็อยู่กันมา รัฐบาลนี้ก็สี่ปีเต็มๆมานะก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็พูดจากันทักท้วงกันให้เหตุผลกันซึ่งกันและผมก็รับได้มาทั้งหมดนั่นคือความ เขาเรียกอะไรความผูกพัน นะในสิ่งที่เราทำร่วมกันมาไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น นะผมก็มีนโยบายอย่างนั้นมาโดยตลอดแล้วก็สามารถทำให้ทุกอย่างมาเดินหน้าไปได้มากพอสมควร นั่นคือความประทับใจของผมกับคอรอมอแล้วก็สิ่งที่ผมวาดหวังจะเห็นว่ามันจะมีอนาคตยังไงต่อไปผมพยายามเดินหน้าตามนั้นแหละนะแต่ทั้งนี้คำว่าการเดินหน้าเพื่ออนาคต มันก็ไม่ใช่อยู่ที่ผมคนเดียวมันก็ต้องเป็นถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆก็ทำกันต่อๆไปนะจ๊ะไปสู่อนาคตของคนรุ่นใหม่นะซึ่งวันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
ท่านคะถ้าเก้าปีจากที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปได้
ไม่ย้อนไม่มีเวลาไหนเขาย้อนมันย้อนไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
ใจหายไหมคะนายกใจหายไหมคะ
เค็ม ไม่หาย ทำไมอ่ะคือเราก็ต้องพร้อมรับสถานการณ์ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะผมบอกแล้วผมเข้ามาด้วยอะไร แล้วผมไปด้วยอะไรก็แค่นั้นเองก็แค่นั้น
คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ อ้าวอ้าว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ